Scientists were able to mimic Nesyamun's voice by recreating his mouth and vocal cords with a three D printer. It allowed them to produce a single sound.
ชิบหายแล้วกูหิวน้ำไอ้เหี้ยกูจะตายข้าวมันลัง โอเคพี่ซีดเบรกเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Door of Defiance ซึ่งเป็นเกมแนวสปาร์ตันที่เพิ่งมาเลยนะครับ ตอนแรกก็พวกผมมาลองเล่นกันแล้ว มันไม่สามารถปลดล็อกไปยังดินแดนใหญ่ได้เลยเราต้องมาฝึกกันก่อน แล้วก็เราก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยเพราะว่า quest มันค่อนข้างที่จะยุ่งยาก แต่พอเราลองเจาะลึกดูจริงๆ แล้วคือเกมนี้เราจะมี skill บิน skill dash skill ทิ้งลงมาด้วยก็เอาแล้วล่ะ ตอนแรกนึกว่าเป็นเกมธรรมดา ไม่อยากจะเชื่อเลยลีโอไนดัสพวกนี้ทำไมอย่างนี้ก็คงชนะเซอร์ซี่ไปแล้วแหละเฮ้ยเขามีกันเท่าไหร่นะสามร้อยใช่ไหม เอาพวกกูมีกันสามแล้วก็ตอนนี้นะครับนั่นคือบอสที่จะทำการเปิดประตูเราไปโลกใหม่ ซึ่งเราไปปรับ damage monster มา หกร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนเราเลือดจะมีอยู่นิดเดียว ผู้ชมจะเห็นอยู่หลอดด้านซ้ายนั่นนะ โอเคก็พูดพร่ำทำเพลงจบแล้วล่ะ ลุยกันเลยดีกว่าพวกเรา let's go เอ้ยกลัวกลัวกลัวหลบได้แล้วหลบได้เก็บโป้ก่อนเลยอ้าวเอานี่ damage
ระวังนะ อืม อืม
เฮ้ย
อืมอืม
ใจเฮ้ย
กระจอกตัวเนี้ย
อืมแทง เฮ้ยแพรรี่
เฮ้ยบล็อกได้
เฮ้ยมี parry ด้วยอ่ะ
เออกดพอดีกับที่มันทุบมา กดคลิกขวาพอ
อ้า
ตายเลย
อ้าตะโกนตายเลยเอลอีเอลอี damage อ่ะอ้าวล่ะทำไงอ่ะ
เฮ้ยพวกกูตกใจเหี้ย
คุณพี่คุณพี่เอานี้ไป
หัวใจวายอ่ะไปเก็บพี่ขอดาบดิเอาดาบไปพี่ดิไม่ไหวแล้วหอกมันตีไม่เข้าเลยอ่ะเอูอมึงเอาธนูยิงไกลๆเลยอพอลโล
เอ้ยแล้วกูมีธน
มาดิเพลงดาบมฤตยูมฤตยูมฤตยูโอ้ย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 เอาเอาทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
แทงเลย
มึงขอพลังเทพเจ้าแอลิสก่อน
เฮ้ยแพรรี่
โอ้ยแบกไอ้เชี่ยที่อ้าวมีอะไรให้รูด
ตาย
โอ้ได้หนังฮะ อ้าวแล้วพวกกูก็เปิดประตูได้แล้วใช่ไหมเบเกต
ไปกันได้แล้วจังกันประตูกลาง
นี่บ้านนี่ตรงกลางนี่ตรงกลางนี่
ประตูกลางเลย
โอ้ เอาแล้วไปแล้วล่ะพวกกู travel อ้า
อ้าวไปเลย
โอ้ยมีเอ็น
วนั่น
พี ซี เลย
เชียโอ้ยตอนนี้เราอยู่ดินแดนตรงนี้ขึ้นไปเป็น Dark Forest ลุยเลยนี่ Dark Forest
มึงดูรูปปั้นนั่นเลยอลังการมากเลยไปขอพรไหมเผื่อได้พลังอะ
ไหน
นู่นอะ
ไม่เอาไกลเกินรูปพระเจ้าซูดไอ้เหี้ยกูไม่นับถือมัน
อ้าวแต่มันส่งมึงมานะ
อ้าวกูมาโดยเทพเจ้าแอริสเทพแห่งสงคราม
โอ้ยหมาป่าเต็มเลยอ่าได้เวลาเกิดใหม่แล้วล่ะกูว่า
โดนหมาข่วนเจอบ้านใครอยู่บนเขาคงจะไม่ใช่บ้านเบเกตสร้างหรอกนะกูเจอบ้านบนภูเขาอ่ะทิศเอ็นอ่ะพี่มึงเลิกตีมอนแล้วมึงกระโดด
กูตายแล้วกูตายแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
เราจะตีทีเดียวตายทำไมวะ
อ๋อมันคือสะพานตรงนี้พวกมึงข้างล่างมีมนุษย์ยูอยู่ด้วยแต่ว่ากูว่าเราไม่น่าบวกนะมันคือตัวที่เป็นบอสเลยเว้ยถ้าเราบวกมันตอนเนี้ยมันตะโกนเรากลับไปหาเบเกตทันทีเลยเข้าใจปะ
เอาธนูยิงมันไง
เราจะเออเออว่ะเออแม่ง ความคิดดีว่ะสอยได้ตรงนี้พี่พี่อย่าเข้าไปใกล้มันพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
อืมอ่อน
ระวังมันสอยนะเอามาแล้ว spear spear โลกันใช่ไหม ไอ้เหี้ยมันยิง อาร์ พี จี ใส่เลย ไม่รู้เป็นแมงวัน ไอ้แมงวัน
เอ้ ย
ไอ้มันยิง อาร์ พี จี ใส่มึงอะเมื่อกี้ไม่ออกยังไงอะ อ้าวเกิดตรงนี้เลย นี่เรามา
โอ
ลงไป
เซบรรยากาศนะ
้
ลง
เนี่ย
ลงไปซัดเลยแล้วงั้นอะ
ไปเกณฑ์ลองบาซูก้านะมันถือบาซูก้า
ไปมัน ไปด้วย
มันมีบาซูก้าอยู่ไอ้เหี้ย
แม่
โอ้ยอะไรก็ตายวะ
parry เอ้ย parry ได้ parry ไม่โดน damage เลย
อ้าว อ้าว
มัน
อ้าว ไอ้เหี้ยไม่เก่งจังวะ
เป็นท่าคอสเร็วทำไม
เอาแล้วกูเกิดจุดแรกไอ้เหี้ยลืม save
อ้าวนี่ฆ่ามันเพื่อนหนังเดี๋ยวเรามาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะเดี๋ยวเราจะบินลงไป Dark Forest เลยนะเว้ยเฮ้ยตรงนั้นมีโพไซดอนเอากูนับถือแกไง เอาโพไซดอนดีกว่าไม่งั้นไม่มีเรื่องเพอร์ซี่แจ็คสันให้พวกมึงดูนะบอกไว้ก่อนถ้าไม่มีแกโอเคไป Dark Forest ข้างหน้าเราตามมา
ผมบินได้สบายมากในชีวิต
เออจริงนี่ถ้าไม่มีนะโอ้โหอะไรเนี่ยมืดเลยอะ landing ก่อนนะพวกมึง
ผมก็เป็น Dark Forest
อุ้ยลงมาไม่ตายด้วยเชี่ยน่ากลัวว่ะผีแน่นอนต้องมีผีแน่ๆเราเดินดูดิ
โอ้เสียงบรรยากาศเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลย
เออเราต้องเจอพวก monster หัวกะโหลกอ๋อแต่พวกกูแม่งมาจากวันพีซไอ้เหี้ยกูไม่กลัว
ข้างข้างหน้าข้างหน้ามีสัญลักษณ์ question mark
ข้างหน้าข้างหน้ามีมอนอะ
นี่มอนอะไรอ่ะ
อะไรก็ไม่รู้
มีสัญลักษณ์ question mark อะลองไปดู
อืมแทงแทงแทงเอ้ย
ไอ้มันคือลอสอะแล้วก็มีหมูป่าแต่มันเป็นโจรเว้ย เอ้ยฟันทะลุล้ออะไรอ่ะ
แกหมดเลยเราไม่ได้กด parry
มึงเห็นโพไซดอนด้านขวาป่ะ
อะไรวะ โอ้จะด้านขวากูอยู่ในป่าดิ
มันจะมีโพไซดอนแกอยู่อ่ะถ้ามาตามลำน้ำอ่ะบินตามน้ำไปเลยแกอยู่กลางแม่น้ำเลยพอไปขอพรกูว่ามาแล้วล่ะตรีศูนย์
โอเค เราจะได้ skill ว่ายน้ำเหรอ
เออว่ายน้ำเร็ว
ว่ายน้ำได้
อยู่ในน้ำไม่ต้องหายใจ
เวลาบาดเจ็บไงพ่อช่วยด้วยเอามือจุ่มน้ำอ้าวมาแล้วกูแม่งกูปีนหัวเลยลบหลู่เลย
เฮ้ยมันมี Hermes Blessing ด้วยอ่ะมาดูดิ
ไม่ไม่ดู สายสายไปแล้ว
ระวังแกไม่ให้พลังนะมึงอาจจะต้องมาหากูแทนอ่ะ
เออน้ำน้ำมี damage ด้วยพวกมึงระวังนะน้ำน้ำมี damage อ้าวแล้วกูได้ตีศูนย์ไง
ได้เหรอ
เอาเรียบร้อยอ้า
จะโดนเลยปะ
วเออกูอยู่ตรงโพไซดอนเลย
อ้าวแล้วกูกำลังไป
บินขึ้นไปหาเลย
มีพลังอะไรปะ
เรียบร้อยเนี่ยกูไปเกตได้ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยช่วยช่วยช่วยดูนี่ไปเกต เชี่ยแม่งโคตรมันอ่ะอ้าวแล้วล่ะพี่บีมึง
ไป
ไปหาซุดป่ะไปหาซุด
ร้องละ
มาพี่พี่พี่โจ
ป่ะ
เบาเบาดิเบาเบาเบาโพไซดอนก่อนดิแม่งมันอยู่ข้างหลังโพไซดอนด้วย
เอาพลังก่อนไหมแบง มาพลังก่อน
ไอ้เหี้ยกูกำลังจะตายพวกมึงกูบินมาไม่ถึง
อ้าวอดพลังของโพไซดอนแล้ว
เฮ้ยกูขอร้องอย่าตายนะมึงกูกูกูขึ้นบกไม่ได้กูขึ้นบกไม่ได้กูจะตาย
เออ เก็บเก็บเก็บโปมาเก็บโปมา ปุ๊บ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 เออ
โอโอเค
บินบินขึ้นมาข้างหลังนี่นี่มันมันอยู่ข้างบนนี่เลยเนี่ยตรงตรงกูเนี่ย
โอเคโอเคโอเค รอสแตมป์
ฮึบฮึบหลอก
ไอ้เหี้ย
หลอกไอ้เหี้ยกูหลอกกันเป็นรูปปั้นไม่เฉย
ตุ้งตุ้งเนี่ยตุ้ง
โอ้ยโคตรกระตุกเลยเกมอ่ะโอ้ต้องกลับไปฝั่งนู้นเลยอ่ะ
ใช่ต้องกลับมาฝั่งนี้
ทำไมเกมมันแหลกจังวะ
เอาแล้วตายไกลเลยแล้วกัน
น่าได้อยู่ห่างเกินมั้งเลยแหละ
โอ้เกมโคตรแหลกเลยอ่ะเอ้ยเกมแหลกสิบแป๊บเดียวเลย
Five minutes later.
โอเคครับผู้ชมเมื่อกี้หลังจากที่เกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรบางอย่างเกมมัน Early Access นะนะค่อนข้างที่จะเพิ่งพัฒนา มันก็ทำให้ผมแหลกจนแบบว่าเกือบตายเลยแหละ แล้วก็ตอนนี้นะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังเขาเรียกว่าเป็น desert หรือว่าทะเลทรายนะก็จะไปดูว่าที่นั่นมันเป็นยังไงอ่ะแต่รู้สึกว่าเกมนี้มันมีอุณหภูมิด้วยกลัวร้อนตายแน่นอนแถมยังไม่มีเตียงอีกกลัวกลับไปเกิดใหม่และโอเคหรือเปล่า อ้าวแล้วเดาอนาคตล่วงหน้าเลยไงว่าจะเป็นยังไงไงตอนนี้เราไม่มีการเกิดเลยทั้งนั้นเพราะฉะนั้นห้ามสดนะ
โอเคไม่สดขึ้นบนยอดเขาแล้วกัน
เรา เออเราจะต้องแบบว่ามา spy มาสอดแนม
โหทะเลทรายน่ากลัวว่ะ
ใช่เออ
ต้องดูดิ
เฮ้ยแม่ง แล้วนั่นเป็นกระดูกของใครอ่ะ
เราจะไปกระดูกนั่นใช่ไหม
ใช่โอ้โหเหมือนจะตายเลยว่ะพี่
เออว่ะ
ระวังนะอันตรายอาจจะมาได้ทุกเมื่อเช่นมีตัวแลปลาพีจีมา แล้วแสง
เฮ้ยตรงนั้นมีวิหารอะไรไหมเฮ้ยโกเลมบูม
เฮ้ย
อืมกูยิงเลย
โอ้โห
โอ้ไม่เข้าเลยเฮ้ยไม่ทำไปอ่ะ
พี่พี่พี่มันมันโยนแน่มันโยนแน่มันโยนแน่พี่มันโยนแน่หลบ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 
กูหนีกูหนีมาตามกูมาตามกูมาตามกูมา
โอ้สิบห้า
เออ
สีนักแป้ง
ถอยถอยกลับมาตรงนี้ถอยกลับมาตรงนี้เตียงอยู่ตรงนี้
ตีตีตีอยู่ไหนโอเคโอเคโอเคพี่พี่พี่กลับไปเอาเตียงก่อน
เออเราต้องเราระยะกลับมาชิดเลยนะเราได้เตียงแล้ว
เออเราได้เตียงละแล้วพวกกูขอดูกระบวนท่าหน่อยดิไอ้แต่มัน easy นะตัวมันอะ
เออตัวมันกากมากเลยนี่แทงเลย มันทำอะไร
มันจะตีน่ะ
อ้าวอ่อนอ้าวแทงกูแทงแทงเรื่อยๆจนตายอ่ะ
เอ่อ <laughs> พี่บุ๋ม
เออ
พี่รู้ของมันดิ พี่รู้ของ
แม่กูตกใจหมดเลยสัตว์
ไปเกตแม่งเนียนดีว่ะเอี้ยโดนปาหลังเลย
แม่งยืนดูกูไอ้เหี้ย
พวกมึงเราหนีโกเลมกันดีกว่าว่ะเฮ้ยมึงเห็นบ้านในแมปมันกดตัวเอ็มดีมันจะมีกระดูกโบราณเห็นมั้ยไปดีกว่าไปตรงนั้นต้องมีของแน่นอนน่ะ
เออลองไปกันดีกว่า
เฮ้ยเจอสถานประหลาดด้วยมุมข้างล่าง
โอ้ตาฐานฐานประหลาด ประหลาดมากเลยเหมือนกันทุกประการเลยอ่ะอย่าไปบวกมันนะมันส่งมึงกลับไปเกิดเตียงไกลๆนู่นเลยนะ
มาดิ อืม
เฮ้ยเฮ้ยผีวาร์ปได้อะไรอ่ะ
เฮ้ยหานผีแก
หลังเราหลังเราเราหลังเราเมดูซ่าเมดูซ่า
เตียงเตียงเตียง
เตียงอยู่ไหนเตียงอยู่ไหน
เตียงนี่นี่ mark mark mark
เคลมโอเคเฮียไปไปฆ่าไปฆ่าเมดูซ่าเลยตัดหัวมัน
เฮ้ยเมดูซ่าระวัง อย่ามองหน้ามันนะ
อุ้ย
อุ้ยมันทำอะไรไม่รู้
เอาละกูหน้ามันแล้วล่ะ
อ้ากูโดนสอยเลย
ไอ้เชี่ยมันยิงเวทโบราณได้อะ
ฆ่าสปาร์ตัน
ฆ่าทหารก่อนดิฆ่าทหารก่อน
ลองฆ่าสปาร์ตันก่อน
เฮ้ยกอก้อนว่ะ
ไอ้บูมันทำ damage
เออเราก็แค่ ใช้ท่ากระบวนท่าโจมตีแบบลงใส่มันรู้ๆอ่ะโอ้ยโดนสาบ
กูเป็นฝุ่นเลยไอ้เหี้ยนึกว่าเราไม่มีเตียงเดี๋ยววะ
ไอ้เชี่ยแม่ง
อ่าแล้วกูลงไปเรื่อยๆอืม Solo Leveling
แม่ง Solo Leveling เฮ้ยแต่มันโคตรบางเลยตัวมันโคตรบางเลยเว้ย
เน้นเติม
ล
เอาตายไปดิตายไปดิได้หนัง
ไปกันได้อะไรกูเห็นมัน <laughs> กูว่าอะไรไอ้เหี้ยเฮ้ยนี่ฆ่าบอสเลยนะ
เออ
Five minutes later.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มายังกระดูกโบราณที่เป็นไดโนเสาร์กันแล้วอ่ะนะก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะแม่งมีแต่กระดูกเฉยๆอ่ะมันควรจะมีไอตัวพันนี้ให้เราตีดิตอนนี้เราเจอสองอย่างที่แบบว่าสุดยอดก็คือกอก้อนแล้วก็โกเลมแค่นั้นจริงๆไหนเราไม่มีที่โม้ไว้ว่า skill บุมมันจะมี skill มากกว่านี้อีกประมาณยี่สิบแบบละยี่สิบแบบมันสีน้ำเลยไหนล่ะ
เฮ้ยไปสามสีเอง
อ่ากูขออนุญาตขโมยสายฟ้าแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ขออนุญาตแล้วเซอูด
แล้วกูเข้าหลังเลย
อ้าวแล้วแกมาแต่รูปปั้นเฉยๆให้กูมาทำอะไรสุด บอกกูมาดิพวกเทพเจ้าไม่ชอบมีนิมิตไอ้เหี้ยพูดตรงๆกันไม่เป็นพวกเหี้ยเนี่ย แม่งทำเหมือนพวกกูฉลาดมากนักอะพี่เจอละนี่ไงด้านหลังมึงอะ
โจทย์ตัวตึง
ไหนไหนไหน
เนี่ยตรงกูเนี่ย
โอเคกำลังไป
นี่ไง นิมิตของแกสู้กับกอก้อในตำนาน ไอ้อวตารกินน้ำล่ะไอ้เหี้ยโอเคไม่ใช่เฮดเบรกเกตก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการไม่ใช่ทีวีแล้วก็ Door of Defiance เอ่อ Early Access ของเราก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ก็โดนหลอกมาเล่นอีกแล้วราคาเกมก็แพงด้วยนะไม่ใช่ไม่ไม่แพงกันนะก็อาจจะต้องรอมันทำการอัปเดตใหญ่ๆก่อนก็น่าจะกลับมาเล่นอีกทีแต่ขออนุญาต refund น่าจะดีกว่านะนะก็สำหรับใครนะครับที่มากดไลค์กดติดตามพวกเราทุกคนก็ต้องขอบคุณขอบใจไปตั้งแต่กี้ด้วยจนดีครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย